สบายดีทุกคน สวัสดีครับพี่ๆทุกคน มื้อนี้บ่าวสาตีจะพาทุกคนมาเลาะนะทุกคนก็อยู่ที่ตึกวันเซ็นเตอร์นะทุกคน ตึกวันซิตี้เซ็นเตอร์เออประมาณนี้แหละ <laughs> จำจำชื่อผิดนะทุกคน เออโอเค ก็หลายๆเทื่อที่ บ่าวสาตีผ่านไปผ่านมาเนาะแต่ก็เขายังบ่ทันได้เปิดให้เขามา เที่ยวชมได้เนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวสิพาบ่าวสาตีสิพาทุกคนมาเบิ่งความ อ่าสวยงามของการออกแบบและการตกแต่ง ออฟฟิศเนาะนี่เป็นตึกวันซิตี้นี่เพิ่นออกแบบเป็นเอ่อสำนักงานออฟฟิศเนาะทุกคนที่สูง เจ็ดสิบกว่าชั้นเลยเนาะทุกคนไปไปเบิ่งนำกัน นี่เลย ถ้าบ่าวสาตีอธิบายผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วเนาะแสงมันก็เลยบ่ดีเท่าที่ควร เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวบ่าวสาตีสิมาถ่ายช่วงแบบแสงจ้าๆให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ สุดยอดเลยดิ การออกแบบทุกคน อ่า เป็นลำธารน้ำไหลเลยพี่น้องนี่เบิ่ง บ่าวสาตี สุดเฟี้ยวฟ้าวนำน้ำไหลนี่เนาะเป็นรางน้ำ อ่าสวยงามเลย ต้นไม้ ร่มรื่นขนาดเลยทุกคน ไปเดี๋ยวบ่าวสาตีสิพาทุกคนย่างขึ้นไปเบิ่งข้างบนนำเนาะว่าสิเป็นจั่งใดตอนนี้เขาก็เปิดให้เขามา คนได้มาย่างเล่นมาถ่ายรูปเล่นเนาะ เป็นจุดเช็คอินเลยก็ว่าได้ โอ้มันสวยงามอีหลีทุกคน มีร้านกาแฟกาแฟอีก มีน้ำพุเนาะทุกคนในอนาคตเพิ่น อ่ากำลังสร้างเพิ่นว่าจั่งใดวะ กำลังสร้างอ่าทางเชื่อมเข้ากับ สกายวอล์กของ เอ็ม อาร์ ที เนาะทุกคน อ่าสุดยอดการออกแบบ นะ สุดยอด โอ้ย มีแต่ผู้สาวมานั่งนะ อืม เป็นบ่อนนั่งเล่นเช็คอิน ให้ทุกคนได้ ผ่อนคลายนะทุกคน คือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยก็ว่าได้ อ่า นี่เนาะความเจริญ ของประเทศไทยสุดติ่ง กระดิ่งแมวอีหลี สุดยอดแฮงเนาะทุกคน และข้างบนมันก็สิมีบ่อนให้อันนั้นเด้เนาะทุกคน โอ้ข้างบนเดี๋ยวว่าสติสิพาทุกคนขึ้นไปนะ อันนี้ก็มีแต่คนมานั่งเล่นหลายอยู่ หลายเลย มีแต่คนหล่อๆงามๆตัวอยู่ในนี้สุดยอดนะแต่บ่าวสติจะบ่ได้พาทุกคนขึ้นไปเอ่อห้างข้างบนเนาะสุดยอดการออกแบบสุดยอดความเจริญนะทุกคนคือแสงมันบ่ให้ตอนเนี้ยมันต้องแบบแสงสว่างมันพอเนาะไปเดี๋ยวสิพาขึ้นข้างบนกันเด้อขึ้นบ่ทันทุกคนปิดก่อนนะเพิ่นกันบ่ให้ขึ้นไปปกติแล้วมันสิขึ้นไปบนข้างบนก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรวะเป็นสวนหย่อมอยู่เนาะเลยอ่าตึกเมืองไทย <coughs> ปังๆเนาะมีแต่คนมาเช็คอินซึ่งว่าตึกนี้เพิ่งเปิดได้บ่โดนนะทุกคนสถานที่แห่งนี้ตะกี้ช่วงก่อนๆบ่าวสติผ่านไปผ่านมาก็ยังบ่ทันได้เปิดให้บริการเลยนะสุดยอดนี่แหละการออกแบบที่ยอดเยี่ยมเดี๋ยวมามื้อนี้บ่าวสติขึ้นนำบ่ทันเนาะสิหกโมงแล้วเพิ่นก็เลยปิดเห็นบ่ปกติมันย่างขึ้นไปพุ่นแล้วก็ขึ้นไปบันไดบ่อนหั้นแล้วก็ขึ้นข้างบนได้นะทุกคนแต่บ่าวสติมาบ่ทันเนาะมาบ่ทันก็เลยบ่ได้ขึ้นน่าเสียดายจักสิว่าจั่งใดเนาะความเจริญของเมืองไทยสุดยอดหลายไปย่างไปอีกสิพาทุกพี่น้องกลับแล้วได้บัดทีนี้นี่ข้างหน้าบ่าวสตินี่จำบ่ได้ว่าเป็นห้างอิหยังเอาจริงอะเวลาบ่าวสติย่างไปหั้นไปนี่บ่ได้ค่อยแบบว่าจื่อเลยว่ามันคือห้างหยังอันที่บ่จื่อก็คือมันหลายเกิน <laughs> นะนี่เลยทุกคนก็กำลังสิสร้างเชื่อมเข้าไปเอ่อเคินทางเดินนะทุกคนนะกำลังสิเชื่อมเข้าไปเนาะเข้ากับสำนักงาน One City นะทุกคนเนี่ยข้างบนนี่นะทุกคนแต่บ่าวสติมาบ่ทันขึ้นบ่ได้เพิ่นยังปรับเพิ่นยังปิดอยู่มันเลยขึ้นบ่ได้เนาะอ๋อ <laughs> ลอยน้ำเนาะทุกคนเป็นน้ำพุโอ้มีรอยรอยพญานาคบ่นี่บ่แม่นนะเว้าเล่นซื่อๆเป็นรอยคนนี่แหละดูทุกคนบรรยากาศ เอาจริงอ่ะ น่ามานั่งเล่นขนาดทุกคนเลย น่ามาเที่ยวน่ามานั่งเล่น นะ บอกไว้เลยว่า ผู้ใดมาก็ต้องว้าวเลยนะบ่อนนี้นะ เพิ่นเฮ็ดแบบ สุดยอดหลาย อธิบายบ่ถูกเนาะ เออ ตึกนี้ ได้ข่าวว่าสูงเจ็ดสิบกว่าชั้นเนาะ เป็นสำนักงานออฟฟิศที่สูงที่สุดในประเทศไทย สำนักงานได้ทุกคน เออ สุดยอดหลาย อ๋อ บ่สติมาบ่ทันอีหลีทุกคน มันค่ำมันมืดแฮงละ <laughs> เป็นตาหน่ายอีหลี คิดว่าสิมาช่วงแบบว่าแดดแจ่มๆเนาะมันก็สิเห็นแบบสีสันอย่างสวยงามเลย นะเพิ่นตกแต่งเป็นอ่างน้ำพุ เป็นอ่างน้ำเนาะทุกคน ยอดเลย อ่า เป็นไอน้ำเนาะพ่นออก ที่บาสติมักแห้งอีหลีก็คือการออกแบบเฮ็ดให้ลำธาร ไหลลงมาแล้วทุกคนเนี่ย เนี่ยไหลลงมา เห็นเนาะ เป็นน้ำไหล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 ลงมา ไหลไหลไหลลงมาแล้ว ก็มาลงบ่อใหญ่บ่อใหญ่ก็ปั๊มขึ้นไปข้างบนสูบขึ้นมาอีกที่เนาะทุกคน โอ้สุดยอดสุดยอด อ่า อันนี้ก็เป็นหัวไอ้น้ำที่พ่นออกไปเนาะ น่าเสียดายครับว่าสติมาบ่ทัน <laughs> บ่เห็นความสวยงามแล้วพี่น้องเอ้ย สุดจัดประหลัดบอก แน่นอนเลย อ่า บ้านเมืองไทยเนาะสุดยอดแฮง โอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวสติก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะก็อย่าลืม อ่าคนใดที่เขามาเบิ่งใหม่หรือว่าคนที่รับชมบ่าวสติตลอดเนาะก็ถ้ายังบ่ทันได้กดปุ่มติดตามก็กดให้บ่าวสตินี่เด้อทุกคนขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กด ติดตามให้บ่าวสติเนาะก็ รู้สึกมีกำลังใจรู้สึกมีแฮงย่างเนาะสำหรับคนใดที่ถามบ่าวสติว่าบ่าวสติเอาเวลาใดเฮ็ดคลิปเนาะคือวันหยุดบ่าวสติหนึ่งวันเนาะบ่าวสติจะไปถ่ายคลิป ให้ได้เจ็ดถึงแปดคลิปเนาะทุกคนเพื่อจะเอามาลงทุกๆวัน ของอ่าทุกๆวันเวลา สิบแปดนาฬิกาศูนย์นอ่า สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีเนาะทุกคน นี่แหละก็วันหยุดก็บ่ได้หยุดเนาะก็มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะยิ่งเห็นอ่า พี่ๆทุกคนเข้ามาเบิ่งก็บ่าวสติก็มีกำลังใจสู่ต่อย่างต่อเนาะทุกคนคือมื้อนี้บ่าวสติก็ย่างรอบเบิดมื้อเลยย่างรอบเบิดมื้อเลยก็ว่าสิมาถ่ายอ่าตึกวันเซ็นเตอร์ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นแบบบรรยากาศที่มันแบบว่าชัดเจนกว่านี้เนาะแต่บ่าวสติก็มาบ่ทัน บ่ทันที่ว่าเพิ่นปิดก่อนเนาะบ่าวสติก็บ่ได้ขึ้นไปซ้ำก็พลาดอีกเนาะเอาเป็นว่าบ่าวสติขอติดหนี้ไว้ก่อน คลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าบ่าวสิบ่าวสติสิมาถ่ายให้มันทันเนาะให้มันแบบว่าเห็นข้างบนนำแล้วก็ให้สภาพ อ่าดินฟ้าอากาศมันแจ่มแจ้งกว่านี้เนาะมื้อนี้คือบ่าวสติมาค่ำอีหลีมันก็หกโมงกว่าแล้วพี่น้อง ก็ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวสติขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อไปแล้วบ๊ายบาย